พบหมอ โรงพยาบาลจุฬารัตน์สาม โดยเจ็บแน่นหน้าอกเฉียบพลัน หนึ่งหกศูนย์เก้า สายด่วนหัวใจ โรงพยาบาลจุฬารัตน์สาม เทพารักษ์กมสิบห้า
วันนี้เราจะคุยกับอายุรแพทย์โรคหัวใจของโรงพยาบาลจุฬารัตน์สามนะคะคุณหมอกิติกร วิชัยเรืองธรรมค่ะสวัสดีค่ะคุณหมอคะ
ครับ สวัสดีครับคุณนันท์สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับ
ค่ะวันนี้หยิบเอาเรื่องความดันโลหิตสูงมาคุยกันเพราะว่ามีโรคหัวใจซึ่งเป็นโรคที่น่ากลัวแอบแฝงอยู่ด้วยนะคะเอ๊ะคุณหมอคะความดันโลหิตสูงนี่นะถ้าจะพูดถึงความสำคัญของความดันเนี่ยนะมันมีความสำคัญยังไงต่อร่างกายของเราบ้างอะคะ
ครับ โรคความดันโลหิตสูงนะครับ ก็เป็นสาเหตุโอกาสเสียชีวิตเนื่องจากหัวใจวายเนี่ยสูงเลยนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยฮะ ทีนี้ความสำคัญนี่ก็คือส่วนใหญ่เนี่ย เราไม่รู้ตัวว่าเรามีความดันโลหิตสูงครับ
อ๋อค่ะ
ฮะผม เพราะว่าบางทีเนี่ยไม่มีอาการเลยครับ
ค่ะ
ทีนี้พอไม่มีอาการเนี่ย คนไข้เลยไม่ได้สนใจนะฮะ
ค่ะ
แต่ว่าพอเรารู้สึกตัวปุ๊บเนี่ย ก็แต่เมื่อมีอาการหรือว่ามีภาวะแทรกซ้อนขึ้นแล้วครับ
ค่ะ
ฮะทีนี้เราก็เพิ่งมาเริ่มสนใจเพิ่งเริ่มรักษาเนี่ย อาจจะสายไปนะฮะ
ค่ะ
ก็ทำให้การรักษาเนี่ยไม่ดีเท่าที่ควรครับ
อืมค่ะคือบางคนอาจจะไม่ได้ตรวจสุขภาพแล้วก็ไม่ได้เป็นอะไรไม่ได้ไปหาหมอนานก็ไม่ได้วัดความดันแบบนั้น
ครับผม
นะฮะก็ไม่รู้ตัวเองว่าเอ๊ะเราเป็นนะคะแล้วความดันของคนเราเนี่ยนะคะปกติมันน่าจะตัวเลขน่าจะเป็นยังไงอะคุณหมอคะ
ฮะ คือความดันเนี่ยมันจะมีค่าสองค่าครับ
ค่ะ
แต่ที่เราเคยได้ยินเนี่ยคือเช่นบางคนความดัน หนึ่งร้อยยี่สิบ แปดสิบ นะครับ
ค่ะ
ค่าตัวบนนี่คือค่าความดันตอนหัวใจบีบตัวนะฮะ
อืมค่ะ
ส่วนค่าตัวล่างเช่นตัวหลัง แปดสิบ นั่นนะครับ ก็คือความดันตอนที่หัวใจเนี่ยคลายตัวนะฮะ
อ๋อค่ะ
ครับผมปกติเนี่ยก็ควรจะตัวบนนะครับ ก็คือน้อยกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ
ค่ะ
เก้าสิบ นะฮะ ถ้าเกิดว่า <coughs> มากกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ เก้าสิบ เนี่ย ถือว่าความดันเริ่มสูงครับ
เริ่มแล้ว
นะฮะ ครับผม แต่ถ้าเกิดว่าสูงกว่า หนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยสิบ เนี่ยก็ถือว่าสูงแต่ว่าสูงปานกลางนะฮะ
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าเกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ
ค่ะ
ตัวล่างเกิน หนึ่งร้อยสิบ เนี่ย ถือว่าสูงมากนะครับ
อืมค่ะ
ถ้าเกิดว่าสูงมากเนี่ยครับ ก็คืออาจจะเป็นอันตรายได้นะครับ
ค่ะ
เพราะว่าความดันที่สูงเยอะๆเนี่ย ถ้าสูงมากนะครับ ก็คือเลือดเนี่ย จะมีความดันไปเลี้ยงสมองแรงนะฮะ
ค่ะ
ก็อาจจะทำให้หลอดเลือดในสมองเนี่ยแตกได้นะครับ ก็จะทำให้เกิดอัมพฤกษ์อัมพาตได้ครับ
ค่ะ ค่ะไม่ทราบวันนี้คุณหมอวิ่งมาจากไหนหรือเปล่าคะเนี่ยได้ยินเสียงหอบไปเลย
ครับผม <laughs> ครับผม
เพิ่งจะเสร็จภารกิจจากที่อื่นมาด้วยใช่ไหมคะ
ใช่
อ่านะคะแล้วแล้วความดันที่คุณหมอพูดว่าอย่างหนึ่งร้อยสี่สิบ เก้าสิบเริ่มสูงเนี่ยนะคะนะอันอันนี้เนี่ยนะเป็นตัวเลขที่น่าจะต้องไปปรึกษาแพทย์หรือยังคะหรือว่าตัวเลขสักเท่าไหร่ที่ควรจะต้องพบหมอแล้วล่ะ
เอาถ้าเกิดว่าเกินร้อยสี่สิบเก้าสิบเนี่ยก็ควรจะมาพบแพทย์ได้แล้วครับ
ค่ะ
อ่าเพราะว่าเริ่มจะสูงแล้วครับผม
อ๋อถ้าเริ่ม
เพราะว่าฮะเพราะว่าความดันสูงเนี่ยถ้าทิ้งไว้นานๆนะครับก็จะเกิดผลเสียก็คือถ้าเกิดว่าความดันสูงที่ไว้นานๆเนี่ยทำให้หลอดเลือดที่ไตเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เสื่อมได้นะครับทิ้งไว้นานๆก็ทำให้เกิดไตวายนะฮะ
อืมค่ะ
ทีนี้ถ้าเกิดว่าผมเรียนว่าถ้าเกิดว่าเลือดในเลี้ยงสมอง ไม่ดีนะครับก็ทำให้เกิดอัมพฤกษ์อัมพาตได้
ค่ะ โอ้
นะฮะ
ฟังดูน่ากลัวนะคะ
ครับถ้าเกิดว่า ครับถ้าเกิดว่าเกิดกับหลอดเลือดหัวใจนะครับ ก็อาจจะทำให้เลือดเนี่ยไปเลี้ยงกล้ามเนื้อหัวใจได้ไม่ดีนะครับ
ค่ะ
หรือว่าความดันที่สูงเนี่ยหัวใจเราก็ต้องทำงานหนักบีบตัวแรงสู้กับความดันนะครับทีนี้ถ้าเกิดว่าเป็นนานๆเข้าเนี่ยหัวใจต้องทำงานหนักมากๆเนี่ย
ค่ะ
หัวใจโตได้นะครับ
อ๋อค่ะ
ฮะทีนี้ทิ้งไว้นานๆเนี่ยพอหัวใจโตปุ๊บ ทำงานหนักนานๆหัวใจล้าก็ทำให้กล้ามเนื้อหัวใจวายได้นะฮะ
ค่ะ
ครับหรือบางทีเนี่ยก็มีผลกับตาได้เช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยความดันที่สูงเนี่ยจะมีผลกับหลอดเลือดทั่วร่างกายเลย
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นพอความดันเริ่มสูงเนี่ย ผู้ป่วยทุกคนเนี่ยก็ควรจะ ระมัดระวังแล้วก็รักษาตั้งแต่เบื้องต้นครับ
ค่ะแล้วอย่างตัวเลขร้อยสี่สิบเก้าสิบเนี่ยค่ะคุณหมออาการที่แสดงออกทางร่างกายเนี่ยมันมันจะมีอาการอะไรให้เรารู้บ้างหรือยังคะ
ส่วนใหญ่บางคนเนี่ยจะยังไม่มีอาการนะครับ
โอ้เหรอ
หรือว่าบางคนมีอาการก็เช่นอาจจะเหนื่อยง่ายนะครับ
ค่ะ
หรือว่า บางคนอาจจะปวดหัวนะฮะปวดหัวมึนงง
ค่ะ
ก็มีได้นะครับแต่ส่วนใหญ่เนี่ยบางคนจะไม่ค่อยมีอาการครับ
อืมค่ะ
ครับผม
นะคะอย่างนี้ทางที่ดีก็ควรจะต้องต้องเช็คความดันตัวเองกันบ้างนะคะ
ครับผม
นะไม่อย่างนั้นสูงเราไม่รู้ตัวกันเลยนะคะแล้วปัจจัยเสี่ยงล่ะคะคุณหมอปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้เป็นความดันโลหิตสูงนี่มันมาจากอะไรบ้างคะ
ปัจจัยเสี่ยงนี่มีหลายอย่างเลยนะครับ
ค่ะ
ก็อันดับแรกก็เช่นอายุนะฮะเช่นอายุสูงขึ้นเนี่ยมีแนวโน้มที่ความดันจะสูงขึ้นนะครับเช่นอย่างวัยรุ่นอายุ
ค่ะ
สิบเจ็ด สิบแปด เนี่ยบางทีความดัน หนึ่งร้อยยี่สิบ เจ็ดสิบ นะครับ
อ๋อค่ะ
ครับแต่พออายุเพิ่มมากขึ้น หกสิบ เจ็ดสิบ เนี่ย ความดันโลหิตจะเพิ่มขึ้นประมาณสัก หนึ่งร้อยสี่สิบ หรือ หนึ่งร้อยห้าสิบ ก็ถือว่าอายุยิ่งมากเนี่ยความดันยิ่งสูงนะครับ
ค่ะ
แล้วก็บางทีเวลาเราวัดความดันแต่ละเวลาความดันอาจจะขึ้นขึ้นลงลงไม่เท่ากัน
ค่ะ
นะครับเช่นเวลาเรานอนเนี่ย ความดันที่วัดได้อาจจะต่ำนิดนึงประมาณสัก หนึ่งร้อยนะครับตัวบน
อืมค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าตอนบ่ายหรือตอนที่เราเดินมาเหนื่อยๆมีกิจกรรมเนี่ย
ค่ะ
บางทีความดันอาจสูงได้ประมาณสักร้อยสามสิบอย่างนี้ก็เป็นได้นะครับ
ค่ะ
ก็ทีนี้บางคนเนี่ยทำงานเยอะ นะฮะเครียด
ค่ะ
ความเครียดนี่ก็ทำให้ความดันโลหิตสูงได้ด้วย
อ๋อค่ะ
นะครับ ฮะแล้วก็เพศชายมีแนวโน้มที่ว่าความดันเนี่ยจะสูง เยอะกว่าคนไข้ผู้หญิงครับ
ค่ะ
ครับก็ทีนี้หลายๆคนเนี่ย มีประวัติครอบครัวเช่นพ่อแม่เป็นโรคความดันโลหิตสูงนะครับ
ค่ะ
ก็คนที่มีประวัติครอบครัวเนี่ย มีแนวโน้มที่ว่า ความเป็นจะเป็นโรคความดันโลหิตสูงมากกว่าคนปกติครับ
อืมค่ะ
ครับแล้วก็อย่างเช่นในปัจจุบันเนี่ยครับ การดำรงชีวิตเนี่ยก็เป็นสังคมเมืองมากขึ้นนะครับ
ค่ะ
ก็อย่างจะพบว่าในปัจจุบันเนี่ย ทำให้มีอาหารการกินที่เปลี่ยนไปนะครับกินฟาสต์ฟู้ดกินอาหารมันมากขึ้นนะครับเราก็จะพบคนไข้ที่เป็นความดันโลหิตสูงมากกว่าแต่เดิมมากเลยครับ
ค่ะ
เชื้อชาติมีผลนะครับเพราะว่ามีการศึกษาว่าคนที่เป็นนิโกรผิวคล้ำๆนะครับนิโกรอเมริกันเนี่ยกลับพบความดันโลหิตสูงมากกว่าพวกฝรั่งที่เป็นผิวขาว
ค่ะ
นะครับครับแล้วก็
ค่ะ
ทีนี้ก็สุดท้ายเนี่ยคือก็ขึ้นกับอาหารที่เรากินด้วยนะครับเขาถึงรณรงค์ว่าไม่ให้กินอาหารที่มีเกลือเยอะนะครับเพราะว่าการที่เรากินเกลือเยอะเนี่ย
ค่ะ
จะทำให้มีการบวมน้ำแล้วก็ทำให้ความดันสูงมากกว่า คนที่รับประทานเกลือน้อยด้วยครับ
โอ้หลายหลายปัจจัยเหลือเกินนะสำหรับเรื่องความดันโลหิตสูงเนี่ยนะคะ
ครับใช่ครับ
นะแล้วอาการของผู้ป่วยความดันโลหิตสูงที่อาจจะส่งผลต่อหัวใจเนี่ยมันจะเป็นยังไงคะคุณหมอคะ
ครับส่วนใหญ่เหมือนที่ผมเรียนนะครับก็คือส่วนใหญ่เนี่ยเราไม่ค่อยมีอาการนะครับหรือบางคนจะมีนะก็เช่นมีอาการเตือนนิดๆนะฮะเช่นบางทีเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ปวดหัวง่ายนะครับมึนงงเวียนศีรษะ บางคนเหนื่อยง่ายนะครับ หรือเป็นมากเนี่ยก็จะมีอาการแน่นหน้าอกนะฮะแล้วก็อาจจะนอนไม่หลับได้ด้วยนะครับ
ค่ะ
ทีนี้ถ้าเราทิ้งไว้เนี่ยมันก็เกิดผลแทรกซ้อนนะครับเพราะว่า อาจจะเกิดจากผลแทรกซ้อนจากความดันโดยตรงนะฮะอย่างผมเรียนคือเช่น หัวใจวายหรือว่าเส้นเลือดในสมองแตก นะครับ
ค่ะ
ครับก็นอกจากนั้นเนี่ย ข้อมูลที่ผมเรียนก็คือ พอหัวใจเนี่ยมันก็ทำงานหนักขึ้นหนักขึ้นผนังหัวใจก็หนาขึ้นเหมือนเราเล่นกล้ามอะนะครับ ทีนี้ถ้าทิ้งไว้เนี่ยก็ทำให้หัวใจโตหัวใจโตนานมากๆก็หัวใจวายน้ำท่วมปอดนะครับ
ค่ะ
ฮะทีนี้ ถ้าเป็นเกิดผลกับสมองเนี่ยก็เหมือนที่กล่าวคือทำให้เส้นเลือดตีบก็ได้แตกก็ได้นะครับ
โอ้ ค่ะ
ฮะฮะแล้วก็บางทีเนี่ยเลือดไปเลี้ยงไตเนี่ยเลี้ยงได้ไม่ดีพอนะครับทิ้งไว้นานๆเนี่ยทำให้เกิด ไตวายเรื้อรังได้นะครับ
ค่ะ
หรือบางคนก็บอกว่าเอ๊ะ เป็นความดันขึ้นตานะครับความดันขึ้นตาเนี่ยทำให้หลอดเลือดแดงในตาเนี่ยเสื่อมพอหลอดเลือดแดงในตาเสื่อมปุ๊บนะครับประสาทจอตาเนี่ยเลือดไปเลี้ยงไม่ดีก็ทำให้ประสาทตาเสื่อมทิ้งไว้นานๆเนี่ย มีผลกับสายตาทำให้ตามัวได้ด้วยนะครับ
อ๋อไม่ใช่แค่เบาหวานขึ้นตาอย่างเดียวนะความดันก็ขึ้นตาได้ด้วยเหมือนกันนะ
ขึ้นได้ครับแล้วก็ลงไตได้ด้วยนะฮะ
อืมค่ะ ไตด้วย
ครับผม
นะไตนี่จะเป็นยังไงคะคุณหมอ
ก็ไตนะครับก็คือพอความดันที่สูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ มันก็ไปดันผนังหลอดเลือดที่ไต บ่อยๆนะครับ
ค่ะ
พอผนังหลอดเลือดที่ไตเนี่ยถูกความดันดันก็เกิดการบาดเจ็บนะครับบาดเจ็บปุ๊บเนี่ย การบีบตัวการคลายตัวไม่ดีนะฮะทีนี้เลือดก็ไปเลี้ยงไตได้ไม่ค่อยเพียงพอนะครับ
ค่ะ
พอไตขาดเลือด การทำงานของไตก็ลดลงนะฮะช่วงแรกเนี่ยอาจจะ เป็นนิดๆหน่อยๆแต่พอทิ้งไว้นานๆนะครับการทำงานของไตเนี่ยเริ่มเสีย มากขึ้นมากขึ้นก็อาจจะทำให้มีภาวะไตวายนะครับปัสสาวะน้อยลงมีการบวมน้ำได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าหากทิ้งไว้เราไม่ได้รักษาเนี่ยสุดท้ายก็อาจจะให้ไตวายต้องไปฟอกไตครับ
อ๋อค่ะ
ครับผม
คือที่คุณหมอพูดมานี่หนักๆทั้งนั้นเลยนะคะ
อ่าฮะ
สรุปว่าความดันโลหิตสูงนี่มันน่ากลัวนะคะน่ากลัวมาก
ครับ ครับถ้าเกิดว่าทิ้งไว้ไม่ได้รักษานะครับแต่ทีนี้ว่าผู้ฟังเนี่ยเราอย่าเพิ่งไปตกใจนะฮะ
อืม ค่ะ ค่ะ
บางคนฟังโอ้ตกใจกลัวเลย
นะมันน่ากลัวนะคะ
ว่า ฮะเพราะว่าเดี๋ยวกลัวไตวายตาบอดอะไรพวกนี้นะครับ
อา
ครับอันนี้ผมที่ผมกล่าวเนี่ยคือกรณีที่ไม่ได้รักษา
ไม่ไม่ได้ดูแลตัวเองไม่ได้รักษาเลย
อ่าไม่ได้ดูแลครับคือความดันปล่อยให้สูงหนึ่งร้อยแปดสิบ
อืม
หนึ่งร้อยเก้าสิบแล้วเราไม่ได้ดูแลตัวเองทิ้งไว้นานๆเป็นสิบปี
ค่ะ ค่ะ
นะครับแต่ปัจจุบันเนี่ย เรามีเครื่องวัดความดัน
ค่ะ
นะครับไม่ว่าจะเป็นที่ โรงพยาบาลคลินิกหรือว่าเป็นเครื่องวัดความดันแบบพกพาวัดที่บ้านนะครับ
อ๋อค่ะ
ถ้าเกิดว่าเราได้วัดปุ๊บความดันเริ่มสูงนะครับ ถ้าเกิดว่าเรารับประทานยานะครับแล้วก็มาผ่อนพบแพทย์คุมความดันให้ปกตินะฮะซึ่งปกติเนี่ยควรจะน้อยกว่าหนึ่งร้อยสี่สิบ
ค่ะ ค่ะ
ตัวล่างควรจะน้อยกว่าเก้าสิบนะครับ
อืม ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าท่านเป็นเบาหวานไตไม่ดีเนี่ย แพทย์ก็จะจะคุมความดันของท่านให้เข้มข้นขึ้น
ค่ะ
ครับก็อยากจะให้ต่ำกว่าหนึ่งร้อยสามสิบ แปดสิบนะครับ
ค่ะ ค่ะ
หากท่านทานยาคุมความดันได้ดีสม่ำเสมอนะครับภาวะแทรกซ้อนก็จะเกิดน้อยลงนะครับปัจจุบันเนี่ยมีตัวยาหลายตัวที่ดีๆเยอะเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนใหญ่จากการรับประทานยานะครับก็พบว่า เราจะพบว่าคนที่มีภาวะแทรกซ้อนถึงขนาดไตวายตาบอดเนี่ย
ค่ะ
มีน้อยลงทุกทีนะครับจนปัจจุบันเนี่ยพบว่า
อ๋อค่ะ
มีมีน้อยมากนะครับ
ค่ะ
ถ้าท่านได้รับรักษานะครับ
ค่ะ เอ๊ะคุณหมอคะเรื่องของการรักษาความดันโลหิตสูงเนี่ยปัจจุบันสิ่งที่เราทำกันคือใช้ใช้ยาหรือว่ามีวิธีการอื่นอีกไหมคะ
ปัจจุบันก็คืออาศัยลักษณะการทานยาเป็นหลักนะครับ
ค่ะ
ยาก็จะมีหลายกลุ่มนะครับมีตั้งแต่ยาลดความดันชนิดต่างๆกันนะครับแต่ละกลุ่มเนี่ยก็จะมีข้อดีข้อเสียต่างกัน
ค่ะ ค่ะ
นะครับซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยการรับประทานยาอย่างสม่ำเสมอ แล้วก็ลดปรับเปลี่ยนวิธีการดำรงชีวิตเช่นงดเค็มนะครับออกกำลังกายนะครับก็จะสามารถคุมอาการความดันได้นะครับ
ค่ะ
แต่ยังไงเนี่ย เราป้องกันเราก็ จะดีกว่าการรักษานะฮะหรือท่านผู้ฟังเอ๊ะเราฟังเนี่ยเราไม่อยากจะเป็นความดัน
ค่ะ ค่ะ
นะครับทีนี้ก็มีการป้องกันนะครับก็คือเช่นเราออกกำลังกายสม่ำเสมอนะฮะเช่นอาจจะเป็นการเดินเร็วๆก็ได้ฮะหรือวิ่งเหยาะๆนะครับบางทีเราปั่นจักรยานเนี่ย
ค่ะ
ก็มีการศึกษามาแล้วนะครับว่าเราจะออกกำลังกายได้ผลเนี่ยอย่างน้อยเราต้องออกประมาณสัก สิบห้าถึงยี่สิบนาที นะครับ
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าเราออกกำลังกายสักห้านาทีสิบนาทีเนี่ยบางที
อันนี้ยังไม่ได้อะไรใช่ไหมคะ
หัวใจฮะหัวใจมันยังไม่ทันได้ปรับตัวเลยเราเลิกซะละนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อย่างนี้ก็ประโยชน์เนี่ยมันจะไม่ดีเท่าที่ควรนะครับอ่าน้อยไปแล้วก็ความถี่นะครับอย่างน้อยเนี่ยประมาณ
น้อยไปอืม
สามถึงห้า ครั้งต่อสัปดาห์นะครับคือบางคนบอกว่าออกกำลังกายแต่ว่าออกสักครั้งหนึ่งต่อเดือนเนี่ย
ค่ะ ก็
อันนั้นก็
ก็ไม่ก็ไม่ช่วยเหมือนกันใช่ไหม
ครับอันนั้นก็น้อยไปนะฮะครับก่อนออกกำลังกายก็ต้องมีการแค่ว่า
อืม ค่ะ
warm warm อ่า warm up นิดนึงแล้วก็ตอนหลังจากออกกำลังกายเสร็จเนี่ยก็ควรจะ cool down นะครับสักพักหนึ่งนะฮะเพราะนอกจากการออกกำลังกายเนี่ยการรับประทานอาหารมีส่วน
ค่ะ
นะครับเช่น
ค่ะ
เราไม่ควรรับประทานอาหารที่เค็มนะครับเหมือนที่ผมเรียนว่าอาหารที่เค็มเนี่ยมีเกลือ
ค่ะ
เกลือเนี่ยทำให้ความดันสูงทำให้บวมน้ำนะครับ
อ๋อค่ะ
ฮะแล้วก็คนที่สูบบุหรี่หรือว่าสังสรรค์ดื่มแอลกอฮอล์เนี่ย ควรจะลดลง
ค่ะ
นะครับควรจะงดเลยนะฮะแล้วก็ทีนี้ภาวะความเครียดเนี่ยก็มีมากขึ้นนะครับเราก็ควรจะ หลีกเลี่ยงนะครับภาวะเครียดนะครับแล้วก็บางคนที่น้ำหนักเกินนะครับหรือมีน้ำหนักท้วมน้ำหนักตัวค่อนข้างสูงนะครับการที่เราลดน้ำหนักนะครับก็จะ
ค่ะ
ลดปัจจัยเสี่ยงในการเกิดความดันโลหิตสูงได้
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ทีนี้นอกจากการป้องกันเนี่ยก็แนะนำว่าทุกคนจะไปพบแพทย์ให้สม่ำเสมอ
ค่ะ
รับประทานยาให้สม่ำเสมอด้วยนะครับ
ค่ะ
เช่นบางอย่างนะครับเช่นอย่างที่ผมกล่าวว่าการกินอาหารเค็มเนี่ย คือบางทีเราต้องดูว่า ตามอาหารกระป๋องหรือว่าอาหารกินเล่นขบเคี้ยวบางอย่างนะครับอาหารสำเร็จรูปนะครับ
ค่ะ
อาหารบางทีเนี่ยเราใส่ผงชูรสนะครับพวกนี้ก็ทำให้เค็มทำให้บวมนะครับเราควรจะดูฉลากบริเวณ
ค่ะ
กระป๋องนิดนึงนะฮะว่าควรจะเลือกที่ที่มีโซเดียมต่ำนะครับครับของพวกนี้เนี่ยเป็น
ค่ะ เพราะว่าโซเดียมก็คือเกลือนี่เองนะ
ครับครับเป็นข้อจุกจิกเล็กน้อยแต่ว่าถ้าเกิดว่าทำได้เนี่ย ท่านก็จะปลอดภัยแล้วก็ห่างไกลกับโรคความดันโลหิตสูงครับ
ค่ะคือถ้าดูแลตัวเองดีๆเนี่ยมันก็จะไม่ไม่น่ากลัวแต่ถ้าปล่อยปละละเลยตัวเองเนี่ยโอ้โหมันเยอะมากที่คุณหมอเล่าให้ฟังเมื่อสักครู่แล้วก็อาจจะทำให้เราถึงกับเสียชีวิตได้เลยใช่ไหมคะ
ครับถูกต้องครับ
นะมีคำถามจากผู้ฟังที่ฟังอยู่กับคุณหมอคะ ปรึกษาเข้ามาคุณอิทธิเดชนะคะบอกว่าเขาเป็นความดันโลหิตสูงมาแปดปีเวลานอนมีอาการวิงวิงเวลาออกกำลังกายหูอื้ออีกต่างหากนะเขาเลยสงสัยว่าอันนี้มันเป็นสัญญาณเตือนอะไรที่มันเกี่ยวกับเรื่องโรคหัวใจด้วยหรือเปล่าคะเนี่ย
อาการดังกล่าวนะครับเช่นอาการ วิงวิงนะครับหรือว่าเหนื่อยง่ายเนี่ยนะครับอาจจะเป็นอาการเตือนของความดันโลหิตที่สูงขึ้นนะครับครับเพราะว่าบางทีเนี่ยจะมีอาการมึนงงเหนื่อยง่ายนะครับ
อ่าเวลานอน ค่ะ
ที่ถ้าเกิดว่า ท่านมาพบแพทย์แล้วก็คุมความดันให้ดีนะครับความดันดีแล้วผมคิดว่าอาการดังกล่าวเนี่ยน่าจะลดลงครับผม
ค่ะ
ฮะ
ท่านต่อไปบอกว่า นอกจากเรื่องของการทานเกลือที่ต้องเลี่ยงแล้วเนี่ยนะคะเขาอยากทราบว่ามีอาหารอะไรที่มันมีผลต่อความดันโลหิตสูงอีกไหมคะคุณหมอคะ
อืมครับนอกจากเกลือหรือว่าอาหารที่มีโซเดียมสูงนะครับก็ควรจะงดอาหารที่มี ความมันสูง
ค่ะ
นะครับหรือพวกอาหารทอดนะครับ
อืม
เพราะว่าอาหารที่มันหรืออาหารทอดเนี่ยปกติ เลือดเราเนี่ยก็เหมือนเป็นเสมือนน้ำเปล่านะครับน้ำเปล่าเนี่ยมันจะมีความใสนะครับทีนี้ความดัน
ค่ะ
เลือดถ้าเกิดว่าเรากินไขมันที่สูงนะครับเวลาเรามีคอเลสเตอรอลที่สูงเนี่ย เลือดเราก็เปรียบเสมือนน้ำเฮลบูบอยนะฮะจะเห็นว่าเฮลบูบอยกับน้ำเปล่าเนี่ยอย่างไหนข้นกว่ากันครับ
ค่ะ ก็ต้องเฮลบูบอยนะค่ะ
ก็จะเป็นเฮลบูบอย นะฮะพอพอพอเลือดข้นมีไขมันปุ๊บเนี่ยหัวใจก็ต้องทำงานหนัก กว่าจะบีบเลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆนะครับ
อ่า ก็จะสูบฉีด
ครับพอยิ่งหัวใจทำงานหนักบีบแรงปุ๊บเนี่ยโอกาสที่ความดันมันจะสูงก็เพิ่มมากขึ้นเพราะมันต้องใช้แรงบีบสูง
ค่ะ อืมค่ะ
นะครับ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าคนไข้บางคนเนี่ยเป็นโรคไขมันความดันเบาหวานเนี่ยมักจะมาคู่กันเป็นแพ็กเกจ
<laughs> มาเป็นแพ็กเกจนะ
นะฮะ ครับส่วนใหญ่เนี่ยจะมาเนี่ยจะมาคู่กัน
ค่ะ
นะฮะ
ไม่อยากได้ก็แถมให้นะ
ไม่ได้เป็นโรคเดียว
ค่ะ
ครับเพราะว่าโรคมันเกี่ยวเนื่องกันคนที่ไขมันสูง
เอา
เบาหวานน้ำตาลสูงเนี่ยหัวใจทำงานหนักส่วนใหญ่ก็มักจะความดันสูงนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราคุมไขมันดีน้ำตาลดีนะครับความดันมันก็จะดีตามนะครับเพราะฉะนั้นนอกจากงดอาหารเค็มแล้วเนี่ยก็ควรจะงดอาหารที่มันอาหารที่ทอดนะครับ
ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราควรจะมาทานเป็นอาหารที่ นึ่งหรืออาหารที่อบแทน
ค่ะ แล้วก็ท่านสุดท้ายคุณนนทิยานะคะ
ครับผม
บอกว่าสามีก็เป็นความดันโลหิตสูงนะคะ ก่อนหน้านี้เนี่ยไปหาคุณหมอรับยามาทานนะคะ แล้วตอนหลังเขาบอกว่าซื้อยาทานเองนะคะ เราไม่เคยไปหาหมอมาประมาณสองปีแล้ว
ครับ
ก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะแบบนี้เนี่ยมันจะมีผลเสียอะไรยังไงบ้างอะคะ
ครับ ครับทีนี้ บางท่านเนี่ยอาจจะคิดว่าเราซื้อยามาทานเองได้นะครับ
ค่ะ
ทีนี้การทานยาเนี่ยผมกล่าวว่ามีประโยชน์นะครับเพียงแต่ว่ายาบางอย่างเนี่ยรับประทานไปนานๆเนี่ย เราต้องมาวัดความดันดูสักทีหนึ่งนะครับว่าความดันเนี่ยปกติไหมนะครับเพราะถ้าเกิดว่าเรามาวัดความดันแล้วความดันยังสูงอยู่เนี่ยแสดงว่ายาที่กินเนี่ยอ่อนไปก็จะต้องปรับขึ้น
ค่ะ เอาไม่อยู่แล้วใช่ไหมคะอืม
อ่านะครับหรือว่าถ้าเกิดว่าเราวัดเนี่ยความดันต่ำไป แสดงว่ายาที่เราทานเนี่ย อาจจะโดสแรงไปเราก็ต้อง
ค่ะ
ลดโดสยาลงนะครับ
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าบางท่านทานยาแล้วเราไม่ได้พบแพทย์เนี่ยทำให้การปรับปริมาณยาเนี่ย อาจจะ ไม่เหมาะสม นะครับ
อ๋อ ค่ะ
ครับเช่นยาบางตัวต้องกินเวลาเดียวยาบางตัวกินเช้าเย็นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แพทย์จะเป็นคนแนะนำกับท่านนะครับ
อืมค่ะ
ทีนี้การทานยานานๆเนี่ยยาบางอย่างเนี่ยต้องดูตับดูไตหรือดูผล แทรกซ้อนด้วยนะครับถ้ามาท่านมาพบแพทย์เนี่ยแพทย์ก็จะหมั่น
ค่ะ
เจาะเลือด เช็คระดับเลือดดูว่าการทำงานเนี่ยของระดับเกลือแร่หรือตับไตเสียสมดุลหรือไม่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับเพราะว่ายาบางอย่างเนี่ยถ้าทานไปนานๆเนี่ยถ้ามีผลกับตับหรือไตเนี่ย
ค่ะ
เราก็จะต้องเปลี่ยนตัวยาให้มีผลแทรกซ้อนให้น้อยที่สุดครับผม
ค่ะ เวลาหมดซะแล้วค่ะสำหรับท่านที่ส่งคำถามเข้ามาท้ายๆ หรือว่าท่านที่กำลังจะส่งเข้ามานี่ไม่ทันแล้วค่ะคุณหมอคะ เบอร์ที่จะปรึกษาหารือต่อ
ครับ
ให้ติดต่อที่เบอร์ไหนดีคะ
อ๋อครับทีนี้ถ้าเกิดว่าท่านมีความดันโลหิตสูงนะครับหรือว่ามีการเหนื่อยจุก เจ็บแน่นหน้าอกนะครับ
ค่ะ
หากท่านมีคำถามหรือมีเหตุการณ์ที่ว่าฉุกเฉินนะครับก็สามารถโทรได้ที่เบอร์หนึ่งหกศูนย์เก้านะครับอันนี้ก็เป็นเบอร์สายด่วนของศูนย์หัวใจโรงพยาบาลจุฬารัตน์สามนะครับก็มีทั้งแพทย์แล้วก็พยาบาลพร้อมให้คำปรึกษากับท่านตลอด
ค่ะ ค่ะ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยครับผม
ค่ะวันนี้ขอบคุณคุณหมอกิติกร วิชัยเรืองธรรมอายุรแพทย์โรคหัวใจของโรงพยาบาลจุฬารัตน์สามนะคะที่สละเวลามาพูดคุยให้ความรู้กันนะคะขอบคุณมากค่ะคุณหมอคะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
พบหมอ โรงพยาบาลจุฬารัตน์สาม โดยเจ็บแน่นหน้าอกเฉียบพลัน หนึ่งหกศูนย์เก้า สายด่วนหัวใจ โรงพยาบาลจุฬารัตน์สาม เทพารักษ์กมสิบห้า